แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่บังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมทั้งหมด ที่มีอยู่ในตัว ธรรม กำกับ บังคับ ควบคุมให้ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมแต่ละธรรม ธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ไปตาม การกำกับควบคุม แผนผังสำเร็จ ของธรรม ซึ่งมีความละเอียด เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด มีความละเอียด มากกว่าธาตุ ธาตุ ละเอียดธาตุหยาบ ธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ อยู่ในการบังคับควบคุม แผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมแต่ละธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้เห็น ถึงธรรมทั้งหมดทุกๆธรรม ให้คนสัตว์สิ่งของ ใช้ร่างกายรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดจาก ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ให้อยู่ในการบังคับควบคุม แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ ประกอบเป็น ร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ ร่างกาย ของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไหลเวียน ขยาย ขอบเขตได้กว้างขวาง รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ไปได้ ต่อเนื่อง เป็นปกติ เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมด ทุกธรรม ได้สำเร็จอยู่ตลอดเวลา รักษาให้ นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย มั่นคงยั่งยืน ไม่ให้ถูก ธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวม หมายถึงธรรมกิเลส ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้ทำกิเลส เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นสำเร็จ ตลอดเวลา หยุดการถูกยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรบางส่วน คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ที่ถูกกิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปอยู่ ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้เป็น ชีวิต เป็นยังอยู่ ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ชีวิต ที่ไม่มั่นคง ไม่ยั่งยืน แตกสลาย ไม่ตั้งมั่นอยู่ได้ ถูกยึดธรรมยึดธาตุ จากแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เป็นการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นการอยู่ร่วมกันของคนสัตว์สิ่งของ อยู่กันแบบไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นพี่เป็นน้อง อยู่กันเพื่อทำลายล้างตัวเอง ทำลายล้าง ซึ่งกันและกัน อยู่เพื่อเป็นทาสรับใช้ ให้กิเลสใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปอยู่ในการบังคับควบคุมของกิเลส ยึดพื้นที่ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ไม่ เป็นปกติของ แผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ในสภาพที่กิเลส บังคับหลอกลวง ให้พึ่งพาอาศัยกิเลส นำเสนอ เรื่องราว เหตุการณ์ สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหา ให้คนสัตว์สิ่งของวนเวียน ไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่อยู่กับชีวิตที่เศร้าหมอง มืดมน สับสน ไม่รู้เห็นถึงธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็น ถึงแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด กิเลสที่ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจาก ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไปจากทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อไปเป็นของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ มีกิเลสสั่งสมในร่างกายเพิ่มมากขึ้น มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลสศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้ กิเลสที่เพิ่มมากขึ้น ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ร่างกายของ ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ตั้งมั่น ไม่มั่นคงไม่ยั่งยืน เสื่อมสลาย แตกสลาย จากการถูกยึดธรรมยึดธาตุ ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นการ ทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ทำลาย ทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการสร้างภัยพิบัติสงคราม วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับ หลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของ มีชีวิต อยู่กับซากคนสัตว์สิ่งของ ที่มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เกิดแก่เจ็บตาย เป็นแผนผังสำเร็จ ยึดธรรม ยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่หนาแน่นมากขึ้น สร้างโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นโครงสร้าง ให้คนสัตว์ สิ่งของเป็นศัตรู กับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ไม่รู้ ถึงการยึดธรรมยึดธาตุ จากธรรมกิเลส ที่บังคับหลอกลวงปิดบังตัวเอง ว่ายึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เสื่อมสลาย อยู่ตลอด เป็นวิกฤตอุปสรรค ปัญหา ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ไม่มั่นคง ไม่ยั่งยืน วุ่นวายสับสน กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส หลอกลวงว่าสามารถพึ่งพาอาศัยกิเลสได้ แท้จริงแล้ว ถูกกิเลส บังคับหลอกลวง ยึดธรรมยึดธาตุ อยู่ตลอดเวลา ความเสื่อม ความ ทุกข์ระทมสมสาร ที่เป็นธรรมกิเลส อยู่ในตัว คนสัตว์สิ่งของ บังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ สั่งสมรวบรวม แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เป็นวิกฤตอุปสรรค ปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ในทุกรายละเอียด ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่าสามารถพึ่งพาอาศัยกิเลสได้ แท้จริงแล้วเป็นการบังคับหลอกลวงจากกิเลส เพื่อ ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สังเกต ลงรายละเอียด ในธรรมทั้งหมดในแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด เพื่อปรับปรุง สร้างแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เปลี่ยนจากการถูกยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นการรุกเข้าหา ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ ได้ธาตุใหม่ๆ อยู่ในการบังคับควบคุม ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่เป็นปกติสุข ไปตามการบังคับควบคุมแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติการถูกยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ซึ่งเกิดมาจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่บังคับ คนสัตว์สิ่งของ ยึดธรรมยึดธาตุไปจากคนสัตว์สิ่งของ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ให้เรียนเดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ ไสยเวท เรียน การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เพื่อสั่งสมซาก คนสัตว์สิ่งของให้เพิ่มมากขึ้น เรียนการเพิ่ม ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ว่าเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้เรียน เดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ ไสยเวท เรียนเพื่อรวบรวม รักษากิเลส ให้เกิดขึ้น ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในซากคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายทุกท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสทั้งหมด อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ตามแผนผังสำเร็จ เวลา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกาย รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ได้จากธรรมทุกธรรม ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุรวมเป็น ร่างกาย ของ คนสัตว์สิ่งของของทุกท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ให้ร่างกายรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม ยุติวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส เพื่อสร้างแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์นั้น ของเรา นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป